你好 อ่าเด็กๆคงงงใช่ไหมคะคำว่าหนีห่าวเป็นคำทักทายของประเทศอะไรคะเด็กๆเคยเรียนแล้วเมื่ออนุบาลหนึ่งอ๋อประเทศสิงคโปร์ถูกต้องค่ะของไทยก็คือสวัสดีส่วนของประเทศสิงคโปร์ก็คือหนีห่าวไหนลองพูดสิคะ หนีห่าวโอเคค่ะต่อตอนนี้เด็กๆเมื่อวานได้เรียนประเทศมาเลเซียมาแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูสุณีจะพาเด็กๆไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์ค่ะเด็กๆก่อนอื่นเด็กๆอยู่ประเทศไทยใช่ไหมคะเด็กๆมาดูแผนที่กันเลยค่ะเด็กๆมาดูนะคะเด็กๆอยู่แผนที่ประเทศไทยใช่ไหมคะเราจะอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะเราจะเดินทางไปทางใต้ของประเทศนะคะไปทางภาคใต้พอลงจากภาคใต้ไปก็จะเจอเพื่อนบ้านของเราก็คือมาเลเซียมาเลเซียเมื่อวานเด็กๆได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะผ่านมาเลเซียลงมาก็จะเจอประเทศสิงคโปร์สิงคโปร์เป็นเกาะขนาดเล็กนะคะจะนับถือประชาชนจะนับถือศาสนาพุทธประชากรส่วนใหญ่จะมีประเทศจีน มาเล อินเดีย และชาวยุโรป ประเทศสิงคโปร์จะมีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจเพราะเป็นเกาะเล็กๆจะมีมหาสมุทรล้อมรอบนะคะแล้วก็จะมีเรือสินค้ามาขึ้นถึงทำให้ประเทศสิงคโปร์มีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจรุ่งเรืองนะคะ ต่อไปก็มาดูสถานที่สำคัญของสิงคโปร์ไฮไลท์ของสิงคโปร์ก็คืออ่าวมารีนาอ่าวมารีนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตที่สุด จุดมุ่งหมายปลายทางอันดับต้นๆเลยนะคะเพราะว่าจะมีรูปปั้นสิงโตทะเล พ่นน้ำที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ มีมุมสวยๆให้เลือกถ่ายรูปนักท่องเที่ยวชอบไปมากเลยนะคะเพราะว่าที่นี่เชื่อกันว่า ถ้า นักท่องเที่ยวไปเที่ยว เอากระเป๋าตังไปแล้วเปิดกระเป๋าตังนะคะและทำให้น้ำพุ ที่สิงโตพ่นออกมาเนี่ย จากรูปปั้นน่ะ คือน้ำจะหล่นลงไปในกระเป๋าของเราจะทำให้มีโชคมีลาภจะให้มีเงินกลับบ้านมากมาย ในเวลาค่ำคืนจะมีผู้คนมาจองที่นั่งริมอ่าวกัน มากมายเพื่อชมการแสดงแสงสีเสียง สุดอลังการของโรงแรมมารีนา เป็นการเล่าเรื่องราวผ่านน้ำพุ ต่อไปก็มาดูธงชาตินะคะธงชาติของสิงคโปร์ประกอบด้วยแถบสองสีแบ่งเป็นครึ่ง กลางธงแถบสีแดงจะอยู่ข้างบนแถบสีขาวจะอยู่ด้านล่าง ที่มุมด้านบนของธงจะเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ถัดจากรูปดังกล่าวก็จะมีดาวห้าแฉกจำนวนห้าดวง เรียงเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเข้านะคะอันนี้ก็คือธงของประจำชาติสิงคโปร์ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูการแต่งกายของสิงคโปร์ การแต่งกายของสิงคโปร์ไม่มีชุดประจำชาติเป็นของตนเองเนื่องจากว่าประเทศสิงคโปร์แบ่งออกเป็นสี่เชื้อชาติหลักๆได้แก่ชาวจีนมาเล อินเดียและชาวยุโรป ซึ่งแต่ละเชื้อชาติก็มีชุดประจำชาติเป็นของตนเอง เช่นผู้หญิงมาลายูจะใส่ชุด เสื้อจะมีสีสันสดใสปักฉลุเป็นลูกไม้หากเป็นชาวจีนก็จะสวมเสื้อแทน เสื้อแขนยาว คอจีนนะคะ ส่วนอาหารอาหารก็คือลักซาเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของชาวสิงคโปร์ลักษณะคล้ายก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ใส่กะทิทำให้มีรสชาติเข้มข้น เขาคลึงกับเหมือนกับข้าวซอยของไทยเรา ลักซามีส่วนประกอบก็คือมีกุ้งแห้งมีพริกมีกุ้งต้มแล้วก็หอยแครงจะมีแบบใส่กะทิและก็ไม่ใส่กะทิ ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์ก็คือกล้วยไม้ในกลุ่มของแวนด้าเป็นดอกไม้ประจำชาติของสิงคโปร์ สัตว์ประจำชาติของสิงคโปร์ก็คือสิงโตค่ะ อ่าเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับธงของประเทศสิงคโปร์แล้วไม่ใช่ไหมคะอาหารสัตว์ ประจำของประเทศสิงคโปร์การแต่งกายแล้วก็ดอกไม้ประจำชาตินะคะเด็กๆได้เรียนรู้แล้วเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ภาพใดเป็นสัตว์ของประเทศสิงคโปร์ ภาพใดเป็นสัตว์ของประเทศสิงคโปร์ ภาพแรกนะคะช้างใช่ไหมคะ ต่อไปภาพที่สองสิงโต ภาพที่สามเสือ อ่าเด็กๆคิดว่า เรียนมาแล้วดูสิคะว่าสัตว์ชนิดใดคะเด็กๆสัตว์ชนิดใด อ่าเด็กๆเก่งมากค่ะเด็กๆบอกว่าสิงโตถูกต้องค่ะ ต่อไป ข้อที่สองนะคะเขาบอกว่า ข้อใดเป็นดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์ ข้อแรก ภาพแรกนะคะดอกไม้แวนด้า ภาพที่สอง ดอกราชพฤกษ์ ภาพที่สามดอกบัว ดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์ ดอกอะไรคะดอกอะไรคะเด็กๆดอกอะไรคะ เด็กๆบอกว่าแวนด้า เก่งมากค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆคุณครูสุณีได้พาเด็กๆไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์มาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เหนื่อยแล้วเราไปเที่ยวทั้งวันแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะไปคุณครูจะพาไปขึ้นเครื่องกับประเทศไทยของเราค่ะไปเร็วมาตามครูมา